สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับ janejad นะฮะครอบครัวยิ้มหวานนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะทางด้านของกลุ่มเรานะครับก็ ให้ทางด้านของชุดโครงการแตกนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของตัวเน้นนะครับ ถือบอกอ่าบอกได้เลยว่านะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะฮะทางด้านของเมื่อคืนนี้นะครับก็แตกกันไปนะฮะรับทรัพย์กันไปนะครับ สำหรับใครที่นะฮะยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวนะครับผม แอดไลน์เรามาเลยนะฮะ @hk ห้าสี่ตัวนะครับ รับรองไม่ทำให้ผิดหวังกันอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ มีทางด้านของชุดโครงการ ให้กันอีกแล้วนะครับในกลุ่มนะถ้าสนใจไงก็แอดมาคุยกันนะพี่นะนะครับ ถ้ายังไงนะฮะ ฝากติดตามนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องของเราไว้ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ใครที่อยากเข้าร่วมนะฮะก็อย่างที่บอกไว้เลยนะครับ @hk ห้าสี่ ตัวนะครับ แล้วเจอกันสำหรับคลิปต่อไปนะพี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครอบครัวยิ้มหวานของเราสวัสดีครับ